ก็รองโรงเรียนภัทรบพิตร คุณครู กลุ่มสาระ ต่างประเทศโรงเรียนจุฬาภรณ์แล้วก็คุณครูที่มาจากโรงเรียนภัทรบพิตรแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็ ดิฉัน สร้อยสนนพารามรองผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้มา เป็นตัวแทนของโรงเรียนส่งมอบคุณครูก็คือย้ายก็คือคุณครูโกญจนาถหรือน้องบูมของเราเราจะเรียกว่าน้องบูมหรือบูมบูมแต่ตอนนี้รองจะมีชื่อเรียกใหม่ว่าลาบูบู <laughs> ลาบูบูน่ารักมากเลยซึ่ง คุณครูบูมของเราเนาะเราจะใช้ว่าคุณครูบูมของเราเนี่ยเป็นคุณครูที่อัธยาศัยดีน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตน ใจหนึ่งก็เสียใจนะ <laughs> อีกใจหนึ่งก็ดีใจกับน้องที่ได้ เขาเรียกอะไรพัฒนาตนเอง ได้ไปย้ายในที่ทำงานในที่ใหม่ก็เป็นการพัฒนาตนเองในรูปแบบหนึ่งซึ่งเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศได้ไปเรียนแล้วก็กลับ มาใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นอันนี้ก็ทางภัทรก็รู้สึกเสียดายนะคะบุคลากรของเราแต่ก็ยินดีที่จะส่งมอบคุณครูที่มีคุณภาพคนนี้ให้กับโรงเรียนจุฬาภรณ์เพื่อได้ ใช้บุคลากรความสามารถตรงนี้ พัฒนาลูกๆจุฬาภรณ์ต่อไปซึ่งจากผลงานของจุฬาภรณ์ตรงนี้เนี่ย เรามองเห็นแล้วว่าเป็นแนวหน้าของจังหวัดบุรีรัมย์ฉะนั้นถ้าได้บุคลากรที่มีคุณภาพเช่นนี้มาต่อยอดให้กับนักเรียนของเราอีกก็ถือว่า จะพัฒนาขึ้นไปได้อีก เราก็ในนามคนบุรีรัมย์เราก็รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรชื่นชมแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันเพราะว่าเวลาเขาพูดถึงเขาเรียกว่าจุฬาภรณ์บุรีรัมย์ซึ่งเราก็แฝงตัวเลยค่ะเนียนๆไปว่าเราเป็นบุรีรัมย์ด้วยกันฉะนั้นสิ่งที่จุฬาภรณ์ได้รับการชื่นชมยินดีก็ถือว่าเราได้รับความชื่นชมยินดีด้วยฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ได้ เดินทางซึ่งเป็นพี่ๆน้องๆที่รักและก็ผูกพันกันมาเราก็เดินทางมาส่ง ยังบ้านใหม่ก็ขอให้คุณครูบูมหรือลาบูบูของเราตรงนี้ มีความสุขความเจริญเนาะขออาราธคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้น้องบูมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการงานด้านส่วนตัวและก็สุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงมีพลังในการที่จะพัฒนาผู้เรียนนักเรียนของเราเพื่อความ เจริญก้าวหน้าของประเทศชาติต่อไปเนาะก็วันนี้ก็ขอส่งมอบคุณครูโกญจนาถให้กับโรงเรียนจุฬาภรณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
1 2 3 1 2 3ครับผม
สร้อยสนนพารำและรองผู้อำนวยการ ณัฐการวุฒิยากร จากโรงเรียน ภัทรบพิตรตลอดจนคณะครู แล้วก็ญาติของ คุณน้อง โกญจนาถไปนาวดีนะครับที่ได้เดินทางมาส่ง เพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งของภัทรบพิตรให้กับวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ของเรานะครับ วันนี้ทีมงานของกระผม ซึ่งประกอบไปด้วยท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านนะครับแล้วก็ ทางหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หัวหน้างานบุคคล นะครับได้มาต้อนรับ น้องบูมนะครับเข้าสู่ ครอบครัววิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ ต้องเรียนกับทุกท่านนะครับว่า ในช่วงของการพิจารณารับย้ายนะท่านผู้ ทรงคุณวุฒิของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ก็คือ ท่านธงชัยชิวปรีชาซึ่งถือว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลแล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนวิทยาศาสตร์ทุกแห่งเลยในประเทศของเรานะครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นมหิดลวิทยานุสรณ์กำเนิดวิทย์และวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้ มาส่ง
มาจากท่านธงชัยชิวปรีชานะครับท่านก็ได้ชื่นชม
น้องบูมเลยครับ ครูใหม่นะ
จากการได้เห็นโปรไฟล์ของน้องบูมนะครับ
ดีใจกับเพื่อนด้วย
ก็ชื่นชมใน แง่ของการที่เป็นบุคลากรที่เชื่อว่านะครับจะสามารถมาเติมเต็มให้กับ เพราะว่าสามารถในเรื่องของภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี จากการเขียนเล่ม ส่งย้ายนะครับ ก็พบว่า น่าจะเป็นระดับนักวิชาการนะ เพราะว่าคนทั่วไปเขียนจะเขียนแบบหนึ่งแต่ว่าการเขียนของน้องบูมนี่ คุณครูโกญจนาถนะครับก็ จะเขียนในลักษณะของบทความสำหรับการตีพิมพ์ คือเขียนดีมีอ้างอิง ลักษณะการเขียนมันจะเป็นเขียนอีกแบบหนึ่ง นะครับก็เลยทำให้ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงผมเองและคณะทีมงานได้เห็น ก็เชื่อว่าในเรื่องของความเป็น นักวิชาการหรือประสบการณ์ต่างประเทศน่าจะมาเติมเต็มนะครับให้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ของเราและก็งานของพวกเราที่ จะต้องขับเคลื่อน ในลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างดีรวมถึง ส่งเสริมบุคลากรของผมด้วยในเรื่องของ ทางวิชาการนะเพราะว่างานเขียนหรือว่าการเขียนของท่านนี่รู้เลยว่าต้องเป็นคนที่เป็นนักวิชาการนะครับฉะนั้นก็อันนี้ฝากความหวังตั้งแต่วันแรก นะ ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้อำนวยก
พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณแม่สุคนไปนาวดีนะคะข้าราชการบำนาญนะคะ เป็นตัวแทนนะคะจากครอบครัวนะคะ กล่าวส่งตัวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัย รองท่านผู้อำนวยการจากโรงเรียน ภัทรบพิตรคณะครู ญาติพี่น้องที่มาส่งทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสุคนไปนาวดี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินเหล็กไฟ นะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4นะคะ เป็นข้าราชการบำนาญนะคะได้มาเดินทางมาส่ง บุตรชาย คนเล็กนะคะ วันนี้ก่อนอื่นก็ขอแนะนำ ญาติพี่น้อง สักนิดหนึ่งนะคะ เริ่มจากคุณพ่อเสื้อสีขาวนะคะ ในดาบตำรวจสมรไปนาวดี นะคะอดีต ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและนิติการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 4นะคะ แต่แล้วก็ พี่ชายของพ่อก็คือญาติฝ่ายพ่อท่านทนายประหยัดไปนาวดีนะคะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะสำนักงานทนายความอยู่ร้อยเอ็ดท่านใดสนใจก็ รับว่า ราชการรับว่าความทั่วราชอาณาจักรนะคะ ต่อไปพี่สาวของพ่อก็คือคุณป้ามณีปวันนีนะคะทางด้านโน้นเดินทางมาจากมหาสารคาม ท่านก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็ อยากมาส่งหลานนะคะ น้องชายของพ่อคุณ บุญพันธ์ไปนาวดีนะคะเสื้อเหลืองๆด้านนี้นะคะเดินทางมาจากสารคามเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็พี่ชาย คุณครูโกญจนาถ คือคุณครู ภูวนาถไปนาวดีนะคะคุณครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคูบัว อำเภอคูเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมบุรีรัมย์เขต 4นะคะเสร็จแล้วก็ ญาติเอาต่อไปฝ่ายแม่เนาะฝ่ายพ่อหมดแล้ว3คน ฝ่ายแม่ก็ มีคุณน้าบุภาบุตรศรีภูมินะคะคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองบัวอำเภอคูเมืองตำบลตูมใหญ่นะคะ ต่อไปก็พี่สาวเป็นลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ชายของดิฉันเองผอ.สกุลรัตน์บุตรศรีภูมินะคะ อันนี้ก็ผอ.ป้ายแดงใหม่ๆบรรจุเมื่อเร็วๆนี้นะคะสำนักงานเขต 4นะคะต่อไปก็เพื่อน คุณแม่ คุณแม่วนิดาคุณครูอดีต ข้าราชการเกษียณ เมื่อ66นี้นะคะคุณครูวนิดาวิรุณพัฒน์ แล้วก็ คุณพ่อ สุภวัฒน์วิรุณพัฒน์นะคะ เสื้อสี ครีม มาส่งลูกชาย ตะกอยก็พี่ชาย พี่ชายก็คือ คุณลุงอยู่ข้างบ้านก็เป็นพี่ชายของดิฉันนะคะ คุณลุงสมชาย อันนี้ก็สมชายผิวผ่องนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญเหมือนกัน ต่อไปคุณป้ายุบลผิวผ่องนะคะเสื้อ เขียวๆคนสวยๆคนนี้ นะคะอันนี้ก็เป็นภรรยาเป็นคุณป้าอยู่ข้างบ้านนะคะเดินทางมาส่งหลาน นะคะ ก็คงจะหมดแล้วมั้งตอนนี้นะคะ ก็ ความรู้สึก ความยินดี พูดแล้วจะพูดไม่ออก นะคะ ตื้นตัน แล้วก็ ภูมิใจ ในตัวลูกชายคนนี้มากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ นะคะ ไปเรียน ทุนอะไรต่างๆเขาก็ขนขวาย หาเองนะคะ แม้แต่ไปเรียนที่ไต้หวันเขาก็ สอบทุนของมหาวิทยาลัย นะคะ ก็ ยินดีกับลูกชาย นะคะที่ได้มาอยู่ณที่นี้ ท่านผู้อำนวยการก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่า เขาจะ หนักใจหรืออะไรยังไง เขาก็บอกกับแม่ว่า เขาอยู่ได้ อยู่ได้ก็ดีก็ให้ปรับตัวก็ให้มีอะไรที่จะใช้เขาก็ ใช้ได้เลยค่ะ <laughs> ด้านความสามารถด้านวิชาการก็ โอเค ก็ถือว่า ตามที่ท่านพูดมานะคะที่รู้จักกัน จุฬาภรณ์ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่นะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มากล่าวนะคะความรู้สึกแล้วก็กล่าวส่งตัวคุณครู ของเรานะคะในวันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนค่ะ
ครับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับคุณครูโกจนาถ ไปนาวดีนะครับผม ผมขออ่านรายชื่อนะครับตามลำดับที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ครับลำดับแรกนะครับเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์นะครับ เรียนเชิญครับผม รักบุตรศรีภูมินะครับเอ้ยขอโทษครับขออภัยครับ อ่า ลำดับต่อไปนะเรียนเชิญ ท่านรองผู้อำนวยการนางนภการวุฒยากรนะครับผมรองผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรครับขออภัยด้วยนะครับ เรียนเชิญครับผม ลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสกุลรัตน์บุตรศรีภูนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนยางครับเรียนเชิญครับ ครับ ลำดับถัดไปนะครับ เรียนเชิญคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้
ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณครูโกญจนาถไปนาวดีนะคะกล่าวแสดงความรู้สึกนะคะที่ได้ย้ายเข้ามาสู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการ นะครับทั้งโรงเรียน จุฬาภรณ์นะครับแล้วก็โรงเรียนภัทรบพิตรนะครับคณะครูแล้วก็ ญาติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมมาเป็นเกียรติในการเดินทางมาส่งน้องบูมในวันนี้นะครับ <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้น ประทับใจตั้งแต่เมื่อวานที่มาแล้วครับพี่กุ้งดูแลดีมากเลย <laughs> เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักหรือว่าติดต่อกับป้าแม่บ้านโดยเฉพาะเพื่อนจินนะอันนี้เพื่อนกัน <laughs> เพื่อนจินครับก็จะดูแลช่วยประสานงานตลอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ รู้สึก <laughs> ใจหายเหมือนกันครับก่อนมานักเรียน 5/6 เขาก็เซอร์ไพรส์ครับเขาก็ไปดีดกีตาร์ เชิญไปห้องแล้วก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงกัน ทั้งห้องเมื่อกี้ก็ผูกพันครับเป็น อยู่ที่นู่นจะดูแลเป็นห้องเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษครับเป็นห้อง 4/7 กับ 5/6 ก็คือเด็กเขาจะเป็นศิลป์อังกฤษโดยตรงนะครับก็จะมีความผูกพันเพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเราจะได้เจอกันอยู่ประมาณ 4-5 คาบเฉพาะห้องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ไปประมาณ 8-9 รหัสครับก็จะได้เจอกับเด็กในกลุ่มนี้ค่อนข้างบ่อย ก็จะเกิดความผูกพันกับเด็กๆพอสมควรครับก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะว่าการที่ตั้งใจที่จะมาตรงนี้คิดไว้แล้วว่าอยากจะมาพัฒนาตนเองพัฒนาเด็กๆต่อไปนะครับก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านรองทั้ง4ท่านรวมถึงเพื่อนครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับที่พี่ตุ๊กให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเมื่อวาน <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณครูโกญจนาถไปนาวดีนะครับครับและลำดับสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นการถ่ายภาพนะครับร่วมกับคุณครูโกญจนาถไปนาวดีนะครับ ครับลำดับแรกขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารและคณะครูนะครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ ก่อนนะครับผมถ่ายภาพร่วมกับคุณครูโกญจนาถไปนาวดีนะครับบริเวณหน้าเวทีครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม กดไลค์หน่อยครับ mini heart หน่อยครับ ตรงครับหนึ่งสองสาม กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับ ตรงนี้ก่อนครับหนึ่งสองสาม ต่อไป mini heart ครับหนึ่งสองสาม เซตต่อไปครับเซตต่อไปครับ
ครับบรรยากาศห้องพักครู
เซตไหนที่เพิ่งมาก็ได้ครับที่เพิ่งมาก่อนก็ได้ครับ
สาระต่างประเทศของวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์นะครับแล้วก็โต๊ะครูบูมตรงนั้นนะครับ
แอร์เย็นฉ่ำค่ะ
ได้เลย
ห้องวิชาการติดตั้ง พอสิเป็นนางนั่ง ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ เงินเดือนแอร์มีเงินจ่ายค่าไฟบ่มีถ้าเราได้ทำซันดิวเองเรามีเงินจ่ายแน่ เมื่อไหร่จะหมดเมื่อไหร่จะหมดสัญญาทาสแล้วมั้ง หมดสัญญาทาส
เดี๋ยวทีละเซตก็ได้ทีละเซตก็ได้มา
ทุกโรงเรียนทำเองเนี่ยเราได้เงินเยอะกว่า
พัดมายืนข้างหลังพี่เลยก็ได้โอเค
ไม่รู้ต้องไปถามคนที่เขาทำสัญญาดูก่อนด้วยว่ามันหมดสัญญาตอนไหน
โอเค
เขาก็สอนตัวเนาะเขาบอกว่ามีเวลาที่5ปาร์ตี้เดี๋ยวนี้ เขาตารางเขาเต็มเอียดเด็ก
เดี๋ยวผมขอยืนไปก่อน ยวบเลย
ครับน้องๆที่น้องจะมาส่งกันนะครับ ครับท่านรองเป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ดีมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศของการเรียนรู้ค่ะเด็กๆก็น่ารัก
บรรยากาศของการเรียนรู้
สถานที่ก็โอเค แอร์เย็นฉ่ำค่ะ อยากได้บ้าง
<laughs> มาครับมาส่งน้องบูมนะครับวันนี้ทีมงานที่มาส่งน้องบูมครับ
ค่ะค่ะส่งน้องบูมค่ะน่ารักมากค่ะดีใจกับน้องค่ะ
มาส่งถึง ห้องกลุ่มสาระครับ บริเวณ ห้องพักครูนะครับกลุ่มสาระนะครับ
ห้องนี้ด้วยครับ ก็หนึ่งห้องเรียน ครับ ไซส์ก็ไม่เล็กหรอกก็หนัก ก็มันก็ดูแบบแปลนติดเขาแบบแปลนอะไรอ่ะต้องดูที่แปลนการ
mini heart หน่อยครับ mini heart หน่อยครับ